ก่อนหมดวันนะคะ ก็ขอพามาส่องความปังของน้องลิซ่าค่ะ กับยอดการเปิดพรีออเดอร์วันแรกของเธอนะคะ ต้องบอกว่าคุณลลิสาค่ะ ได้สร้างสถิติใหม่นะถล่ม Ktown โฟร์ ยู ไปแล้วด้วยนะคะ โดยเริ่มจากนะคะภายใน หนึ่ง ชั่วโมงแรกค่ะ มียอดพรีออเดอร์นะคะมากกว่า สองหมื่นสามพัน อัลบั้มนะคะ ในขณะที่พอเวลาผ่านไปใช่ไหมยอดการจองก็พุ่งกระฉูดจนน่าตกใจนะคะ เพราะว่าผ่านไป หก ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ยอดพรีออเดอร์ค่ะก็ปาไปที่นะคะ ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบสี่ อัลบั้มแล้วนะคะ ซึ่งนะคะก็เลยทำให้ค่ะอัลบั้มลลิสาค่ะกลายเป็นอัลบั้มของศิลปินหญิงนะคะที่เร็วที่สุดค่ะ แล้วก็เป็นอัลบั้มของศิลปินของ วาย จี นะคะที่เร็วที่สุดค่ะที่มียอดสั่งซื้อล่วงหน้านะคะ เกิน ห้าหมื่น อัลบั้มในวันแรกของ Ktown โฟร์ ยู อีกด้วยค่ะ แล้วก็ยอดสั่งจองนะคะก็ยังไม่หยุดค่ะ เพราะว่าล่าสุด เจ็ด ชั่วโมงผ่านไปนะคะ เห็น Blink Inter เขาไปส่องกันมานะ ก็ต้องบอกว่ายอดนั้นก็ผ่านฉลุยนะคะไปกว่า หกหมื่นห้าพัน อัลบั้มไปแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่านะคะเร็วแรงค่ะ สร้างสถิติใหม่ไปเลยนะคะ งานนี้ค่ะ วาย จี ก็ฉลาดมากๆนะคะ เพราะว่ามีการทำออกมาทีเดียวนะคะถึง สี่ แบบด้วยกันนะคะ มีที่เป็นแบบ ซี ดี นะคะ มี สอง เวอร์ชันค่ะ มีสีดำกับสีทองนะคะ แล้วก็มีที่เป็น kit กับไวนิลด้วยนะคะ ซึ่งแบบไวนิลเนี่ยก็จะออกช้าสุดค่ะ คาดว่าจะถึงไทยก็ประมาณกุมภาพันธ์นะคะ ปีหน้าค่ะ แต่ว่าแบบอื่นๆเนี่ยก็จะมาก่อนนะคะ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะมาถึงประมาณราวๆเดือนตุลาคมนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่สั่งจองค่ะผ่านทาง วาย จี Select Thailand นะคะ ก็จะได้รูปค่ะที่ลิซ่านะไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะคะ เห็นเขาว่าจะมีการ์ดนะเป็นข้อความเขียนเป็นภาษาไทยค่ะ จากลายมือของน้องลิซ่าที่พิมพ์มาอีกทีหนึ่งนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นของแถมแบบจำนวนจำกัดนะคะที่ลิซ่าค่ะจัดให้แบบพิเศษเฉพาะ Blink ไทยเท่านั้นด้วยนะคะ เธอก็น่ารักแล้วก็ใส่ใจ Blink ไทยจริงๆนะคะแอดก็เอาสถิตินะคะเปิดพรีออเดอร์วันแรกค่ะ เอามาให้ดูด้วยนะคะ เรียกว่าปังปุริเย่มากๆค่ะ มาวันแรกค่ะ ก็ทำลายสถิติต่างๆนะคะ ของทั้ง Ktown โฟร์ ยู แล้วก็ วาย จี ไปด้วยเลยทีเดียวนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า